สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัด Sisaket หนึ่ง ผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัด Sisaket ผามออีแดง เป็นจุดชมวิว และทะเลหมอก ตั้งอยู่ที่อำเภอกันทราลักษณ์ จังหวัด Sisaket ในช่วงฤดูหนาว นักท่องเที่ยวจะขึ้นไปชมทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้น อยู่ติดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา สามารถมองเห็นตัวปราสาทพระวิหารได้อย่างชัดเจน ฤดูการท่องเที่ยว ตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ จะมีนักท่องเที่ยวแห่ขึ้นเขาพระวิหารเป็นจำนวนมาก ที่บริเวณผามออีแดง ยังมีภาพแกะสลักนูนต่ำของคนโบราณ เปิดให้ชมทุกวัน ที่นี่ ผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร จังหวัด Sisaket พระธาตุเรืองรองบ้านสร้างเรือง ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัด Sisaket ที่พระธาตุเรืองรองแห่งนี้ ชั้นบนมีพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับชาวอีสานหรือพิพิธภัณฑ์ของชาว Sisaket ประกอบไปด้วยชาวไทย ชาวกุย และชาวไทยอีสาน และชาวเขมร เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาว Sisaket ห้วยน้ำคำ หรือเกาะกลางน้ำ หรือสถานเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัด Sisaket ที่นี่เป็นที่ตั้งของเกาะกลางน้ำหรือว่าห้วยน้ำคำ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจ และยังเป็นที่ตั้งของ Sisaket อควาเรียม หรือสถานเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลเมือง Sisaket บรรยากาศเหมาะกับการพักผ่อนและการวิ่งออกกำลัง หรือปั่นจักรยานออกกำลังกาย ที่นี่มีหอชมเมือง สามารถขึ้นไปชมวิวของตัวเมือง Sisaket ได้อย่างชัดเจน สี่ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ Sisaket และสวนสัตว์ Sisaket สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ Sisaket มีต้นลำดวนประมาณแสนกว่าต้น และเป็นที่ตั้งของสวนสัตว์ Sisaket บรรยากาศร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนของครอบครัว และยังมีเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า Sisaket หรือสวนสัตว์ Sisaket อยู่ด้านหลัง สวนสมเด็จ Sisaket สวนสัตว์มีสัตว์หลากหลายชนิดให้ชม เช่น นก กวาง นาก และฮิปโป เป็นต้น ห้า เขื่อนราศีสไลย อำเภอราศีสไลย จังหวัด Sisaket เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและตกปลาของนักท่องเที่ยว เขื่อนราศีสไลยมีปลามากมายหลากหลายชนิด ชาวบ้านที่มาพักผ่อน บ้างก็มาตกปลา มีร้านจำหน่ายปลาในบริเวณเขื่อนราศีสไลย สถานที่ท่องเที่ยวลำดับที่หกของจังหวัด Sisaket วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม ซึ่งตั้งอยู่ที่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด Sisaket วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม หรือเรียกว่าวัดถ้ำพญานาค ภายในบริเวณวัด จัดสร้างเป็นถ้ำพญานาค ให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชา นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมและไหว้พระ ได้ทุกวัน สถานที่ท่องเที่ยวลำดับที่เจ็ดของจังหวัด Sisaket วัดป่าพิมลมังคลาราม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด Sisaket ภายในวัดมีสะพานแขวนให้เดินข้ามลำห้วยไปไหว้พระ และ มีสะพาน เดินชมวิว ทั่วบริเวณวัด และวัดติดลำห้วยสำราญเป็นวัดที่เงียบสงบ สถานที่ท่องเที่ยวลำดับที่แปด น้ำตกสำโรงเกียรติ อำเภอขุนหาญ จังหวัด Sisaket เป็นน้ำตกที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัด Sisaket นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ตลอดทั้งปี ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านหน้าของปราสาทหินสระกำแพงใหญ่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับบริเวณด้านหลังผมแห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับอ่านี่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด Sisaket นะครับซึ่งก็ตั้งอยู่ภายในวัดสระกำแพงใหญ่นะครับอยู่ไม่ห่างไกลจากสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านนะครับเดินเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่คือความงามและก็ความยิ่งใหญ่นะครับของปราสาทหิน สระกำแพงใหญ่นะครับอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับที่นี่แหละครับ ซึ่งเป็นปราสาทหินโบราณนะครับ ที่มีความสวยงามและก็โดดเด่นนะครับในอีสานใต้นะครับมีความ โดดเด่นอีกแห่งหนึ่งนะครับของ ปราสาทหินในอีสานใต้นะครับคุณผู้ชมครับสวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับ อ่าที่นี่นะครับที่ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่นะครับเป็น ที่ตั้งนะครับของวัดสระกำแพงด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็น วัดที่เกจิอาจารย์ดังนะครับหลวงปู่เครื่องนะครับ โด่งดังทีเดียวนะครับในย่านอีสานใต้หรือว่าจังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่ครับ และนี่ก็คือความงามนะครับความยิ่งใหญ่อลังการนะครับดูแล้วขลังทีเดียวนะครับที่นี่คือ ปราสาทหินสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด Sisaket นะครับคุณผู้ชมครับ
น้ำตกห้วยจันทร์ อำเภอขุนหาญ จังหวัด Sisaket เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามมากในฤดูฝน สามารถท่องเที่ยวได้ในฤดูฝนที่มีน้ำหลาก จะสวยงามเป็นพิเศษ
ที่นี่คือน้ำตกห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัด Sisaket นะครับฤดูฝนแบบนี้นะครับ
ในฤดูแล้ง จะมีน้ำน้อย เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของนักท่องเที่ยว
น้ำแรงแล้วก็สวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ขึ้นชื่อของจังหวัด Sisaket
สวยงามสุดยอดครับน้ำตกห้วยจันทร์
น้ำตกห้วยจันทร์ เป็นน้ำตกที่
อำเภอขุนหาญจังหวัด Sisaket ครับ
ไหลมาจากแนวพรมแดนระหว่างไทยกัมพูชา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด Sisaket ครับ ขอบคุณครับ